ย้ำทุกครั้งนะครับ ทุกตัวที่นำมาแชร์ เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ชอบตัวไหนค่อยซื้อนะครับผมส่วนใครที่ไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับ
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมหวยพ่ออุดมนะครับผมไปเจอมาใหม่นะครับผมให้ถูกติดกันมาแล้วนะครับ หกงวดซ้อนเลยนะครับผมซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับงวดนี้นะครับงวดที่เจ็ดนะครับก็ตามมาให้นะครับของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผม พ่ออุดมแกให้มาเป็นห้าศูนย์สามกับสามห้านะครับผมห้าศูนย์สามกับสามห้านะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับห้าศูนย์สามตัดเล่นได้อีกสองตัวนะครับก็คือห้าศูนย์กับศูนย์สามนะครับผมห้าศูนย์กับศูนย์สามนะครับทวนนะครับหวยพ่ออุดมนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมพ่ออุดมให้ห้าศูนย์สามกับสามห้านะครับตัดเล่นได้อีกสองตัวก็คือ ห้าศูนย์กับศูนย์สามนะครับผมก็ครบตามนี้นะครับ เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ